สวัสดีค่ะ ออยนะคะมณีวันแสนนามค่ะ ตำแหน่ง Sales Executive ค่ะ บริษัทสยามเทคนะคะ วันนี้ได้มาเรียนคอร์สของอาจารย์โทนี่ค่ะ ก็รู้สึกดีมากเลยนะคะ ที่เราได้แบบเรียนรู้หลาย ๆ อย่างวิธีการในการปิดการขายหรือว่า mindset ที่มันดีขึ้นของการขายอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกประทับใจค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่ออภิชนันทนรัชดังคุณนะคะ ตอนนี้ทำงานอยู่ที่บริษัท Siamtech and develop ค่ะ เป็นตำแหน่งเซลล์นะคะ ก็วันนี้ได้มาอบรมกับอาจารย์โทนี่ก็รู้สึกว่าได้ความรู้ใหม่ ๆ มาเสริมทักษะทางด้านการขายดีมากๆเลยค่ะ ทั้งเรื่อง mindset แล้วก็การเติมพลังเติมพลังบวกให้กับตัวเองนะคะ ก็ขอขอบคุณอาจารย์โทนี่มากๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อกี้นะคะ อยู่บริษัทสยามเทคนะคะ เป็นพนักงานขายอยู่ที่นี่ค่ะ ก็วันนี้มาเรียนคอร์สกับอาจารย์โทนี่นะคะ ก็สนุกมากๆเลยค่ะ อาจารย์ friendly แล้วก็ให้คำอธิบายในเรื่องของการขายได้อย่างดีเลยค่ะนะคะ ก็ประทับใจมากๆ แล้วก็สำหรับใครนะคะที่เอ่อกำลังรู้สึกว่านะคะหมดไฟในการทำงานหรืออยากได้พลังใจดีๆค่ะ ก็สามารถติดตามนะคะ อาจารย์โทนี่ได้ผ่านทางช่อง TikTok นะคะ แล้วก็ YouTube ได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ